ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เรามาที่เนื้อหาต่อเนื่องเลยนะคะ ต่อเนื่องการเลี้ยงวัวลูกกำพร้าไม่มีแม่นะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เรา ฝึกเข้าฝูงนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้เราฝึกเข้าฝูงในทุ่งนาเพื่อฝึกกินหญ้า แล้วก็ฝึกเข้าฝูงไม่ให้กลัวนะคะ ไม่ให้กลัววัวตัวอื่นๆ อ่า อี พี นี้นะคะเราจะต่อเนื่องมาโดยวิธีการ ฝึกอยู่กับพี่นะคะ จับพี่ยานมนะคะ ฝึกให้เขา มีเพื่อนสนิท แล้วก็มี เป็นเหมือนคนดูแลเขาแล้วก็ให้เขาอยู่ใกล้ชิดตลอดเวลานะคะ เวลาไปกลางทุ่งเขาก็จะอยู่กับพี่ได้ทั้งวันนะคะ วิธีการก็คือหนึ่งจับพี่ยานมนะคะ มีรุ่นเดียวกัน รุ่นราวคราวเดียวกัน เราจับพี่ยานมมาอยู่ด้วย หรือว่าจับเขาไปอยู่กับพี่ นะคะ หรือว่าจับเขาไปอยู่กับพี่ ก็ให้มาอยู่ด้วยกัน ให้ ให้พี่นี้ฝึกกินนะคะ ฝึกกิน อ่าถ้าอยู่ตัวเดียวจะกินไม่ค่อยเก่งนะคะ ไอ้เจ้าตัวนี้นี่คือหลังจากที่พี่มาอยู่ด้วย กินเก่งกินทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟางกินฟาง แล้วก็กินอาหารกินหญ้านะคะ ก็กินเก่งนะคะ ก็อยู่กับพี่ได้สบายนะคะ ตอนนี้เขาก็ไว้ใจพี่แล้ว เดี๋ยวเรามาติดตามดูนะคะว่า อ่า พอออกกลางทุ่ง เขาจะ อยู่กับพี่ได้ทั้งวันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมามาติดตามผลกันนะคะ ตามที่เราได้ ทดลองให้อยู่กับพี่มาศึก ให้ทำความคุ้นเคยอยู่กับพี่มาเป็นเวลาสิบกว่าวันแล้วนะคะสิบกว่าวันแล้วก็ พี่ก็รักดีดูแลเป็นอย่างดีพากินนะคะ ฝึกกิน ตอนนี้อายุสามเดือนเรานะคะลดนมลงแล้ว เนื่องจากว่ากินหญ้าเก่ง กินหญ้าเก่ง อ่าซึ่งแต่ก่อนเรา ป้อน หกครั้งต่อวันนะคะ ตอนนี้ลดเหลือแค่สี่ครั้งต่อวันนะคะ เพราะว่าเขากินหญ้าเก่ง ก็คือตอนเช้าให้กินหนึ่งโมง แล้วก็บ่ายโมงอีกครั้งหนึ่ง บ่ายโมงอีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่สามก็จะเป็น ทุ่มหนึ่งนะคะ ทุ่มหนึ่ง แล้วก็ ไปหนึ่งโมงนะคะ วนกลับมานะคะ อ่ะตีหนึ่งนะคะ ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง หนึ่งโมง บ่ายโมง ทุ่มหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ พี่เขากินหญ้าเก่ง พี่กินหญ้าเขาก็จะกินด้วย พี่ฝึกกินหญ้านะคะ ให้เขาฝึกกินหญ้า ตอนนี้คือเราจะไม่เหนื่อยนะคะ เราลดลมลงได้เป็นเวลาสี่มื้อต่อวัน เขาก็จะเริ่ม อ่า ยังอ้วนท้วนนะคะ ยังอ้วนท้วนเหมือนเดิม ยังอ้วนท้วนแข็งแรงเหมือนเดิม มีพัฒนาการที่ดีนะคะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ มีพัฒนาการที่ดีนะคะ จำมั่มนี่ค่ะ อายุสามเดือนนะคะ อ่า หลังจากที่เราลดนมมาเป็น สี่มื้อต่อวัน ให้เราเพิ่มนมเป็นสามลิตรครึ่งนะคะ แต่ก่อนเราให้กินสามลิตร ทีนี้เราเพิ่มมาเป็นสามลิตรครึ่ง เพราะว่า ระยะเวลามันมันห่างขึ้นประมาณหกชั่วโมงต่อครั้งนะคะ แต่ก่อนเราให้กินสี่ชั่วโมงต่อครั้ง เราเถิบมาเป็นหกชั่วโมงต่อครั้ง เราเลยเพิ่มให้อีกครึ่งลิตร นะคะ นี่ก็ โอเคนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงดี เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าอยู่กลางทุ่ง กับพี่ได้จริงไหมนะคะ ไปติดตามผลกันเลยค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนก็คือจับแยก แยกออกมาอยู่กับพี่ แต่ก่อนอยู่ครั้งเดียว พอเขาแข็งแรงแล้วก็เอามาอยู่กับ ตัวอื่นๆ เพื่อให้ฝึกความคุ้นเคยแล้วก็สนิทสนมกัน จะได้อยู่ด้วยกัน กลางทุ่งได้ทั้งวันค่ะ เราไปดูที่กลางทุ่งกันเลยจ้า ค่ะ นี่นะคะเราก็ เอาลงทุ่งแล้วนะคะ ก็ปรากฏว่า เดินตามพี่ตลอดเลยนะคะ ไม่มาอยู่กับแม่นะคะ ไม่อยู่กับคน ก็ วิธีนี้ได้ผลนะคะ พี่น้องคะก็ ไปกินหญ้าเล็มหญ้านะคะ ตัวนี้นะคะ พี่น้องอาจจะถ่ายไกลหน่อยเพราะว่าเราไม่เข้าใกล้ เดี๋ยวเขาจะวิ่งมาหาเรานะคะ เราก็จะอยู่ไกลๆห่างๆก่อน อยู่ตัวนี้ตัวเล็กนะคะ ตัวเล็ก อันนี้ตัวพี่ที่เขาไปอยู่ด้วย ที่ยานมไปอยู่ด้วย ตัวนี้ตัวเล็กนะคะ ก็กินหญ้าอยู่ใกล้ๆพี่ เดินตามพี่ตลอด พี่พาไปไหนก็ไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมาหาแม่คนเลยนะคะ เขาก็อยู่กับพี่เขาตลอด อยู่กับฝูงวัวเล็กนะคะ รุ่นเดียวกัน นี่นะคะ วิธีการเข้าฝูงค่ะ คือเอาจับแยกเข้า กับพี่ที่หย่านมนะคะ หรือว่ารุ่นเดียวกันนะคะ เอาไปอยู่กับเพื่อน ให้เขาสนิทกัน ตัวนี้เราจับไว้กับพี่อยู่อ่ายี่สิบสี่วันนะคะ ยี่สิบสี่วัน พี่หย่านมยี่สิบสี่วัน ก็สรุปคือพี่ก็หย่านมเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำนมแม่หาย อ่า แล้วก็ไม่ค่อยดูด ไม่สนใจดูดนมแม่เลยนะคะ ออกคอกวันแรกก็ดมๆนิดหน่อยนะคะ ต่อไปก็ไปกินหญ้าตามปกติ ตัวน้องก็ตามพี่ตลอด นี่ค่ะ นี่คือวิธีการนะคะ ก็อยากแชร์ประสบการณ์ตัวนี้ให้พี่น้องนะคะ อ่า เวลาเลี้ยงลูกกำพร้าทำยังไง ไม่ต้องเอาไปดูหมอลำ ไม่ต้องเอาไปงานบุญงานบวชด้วยนะคะ เหมือนในในข่าว อ่า เราใช้วิธีนี้นะคะ อายุประมาณสามเดือน อ่า สี่เดือน สามถึงสี่เดือนนี้เริ่มแยกออกจาก อ่า เริ่มเข้าฝูงนะคะ เริ่มขังได้ เพราะว่า อ่า เขาเริ่มกินเก่งแล้วนะคะ ฝึกเข้าฝูงได้แล้ว เพราะว่ากลางทุ่งนี้เขาก็จะกินหญ้าเป็น นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเข้าฝูงได้ แล้วก็กินหญ้า เพราะว่าสี่เดือน ตัวนี้สี่เดือนแล้ว สี่เดือนเขากินหญ้าเก่งแล้วนะคะ พี่ฝึกกินหญ้าในคอกนะคะ ได้รับการฝึกจากพี่เรียบร้อย เห็นไหมคะ เข้าฝูงไม่สนใจแม่เลย มองอยู่แต่ไม่เดินมานะคะ ปกติจะวิ่งมานะคะ นี่ โอเคค่ะ วันนี้เราก็ประสบผลสำเร็จนะคะ ในช่วงนี้เราก็ มื้อบ่ายนะคะ นมบ่ายเราต้องเอามาป้อนที่กลางทุ่งนะคะ มื้อบ่ายเอามาป้อนที่กลางทุ่ง ยังป้อนนมอยู่นะคะ ให้นมตรงตรงเวลาก่อนออกจากคอกเราก็ป้อนนมก่อนแล้วค่อยเอาออกมานะคะ แล้วค่อยเอาออกมานะคะ โอเค ก็ขอแชร์ประสบการณ์นะคะ คลิปนี้ขอแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงวัวลูกวัวกำพร้านะคะ การฝึกเข้าฝูงทำยังไงนะคะ ให้พี่น้องได้ หยิบยกไปใช้ต่อนะคะ ไปทำตามนะคะ ได้ผลนะคะ ขอแชร์ประสบการณ์ให้ พี่น้องชาวเลี้ยงวัวทุกท่าน ด้วยกันนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์เป็นอย่างมากค่ะ ก็คลิปนี้ลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาอัปเดตให้ดูอีกค่ะ สวัสดีค่ะ